อยากเติมเกมจังเลยทุกคนมีร้านแนะนำผมหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าทุกคนไม่มีผมมีนะครับผมก็คือร้านที่มีชื่อว่าจูนปิโกะนะครับผมร้านนี้นะครับผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนแล้วนั่นเองนะครับผมและเครดิตนะครับผมมีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้านเลยนะทุกคนนะปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มเกลือกันนะทุกคนอย่าลืมกันนะทุกคนนะเติมเกมจูนปิโกะนะทุกคนนะจูนปิโกะ ก็สวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกับผม NT Channel นะครับทุกคนเนาะซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดนะครับผมตามปกคลิปเลยนะครับผมว่า patch ในอนาคตนะครับผมมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผมตัวละครอะไรโดน nerf บ้างนะครับผมตัวละครอะไรเข้ามาบ้างอะไรต่างๆนะทุกคนเนาะก็ต้องขอบคุณนะครับผมข้อมูลดีๆนะผมจากพี่หลินนั่นเองนะผมต้องขอบคุณจริงๆนะฮะก็เขาได้ทำการโพสต์นะครับผมบอกไว้หน้าเฟซนะครับผมซึ่งผมก็ได้ไปทำการขอพี่ออกมาแล้วนะฮะรูปเดี๋ยวผมก็ขึ้นหน้าจอให้ตรงนี้เลยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับพี่หลินนั่นเองนะจ๊ะก็ซึ่งผมขอบอกก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเรื่อง patch นะครับผมเวลานะครับผมขอไม่อนุญาตบอกแล้วกันนะครับว่ามันจะมาเดือนไหนหรือว่ามาวันไหนละกันนะครับผมโอเคเพราะว่าไม่สามารถฟันธงได้นะครับผมจากพี่เขาบอกนั่นเองนะทุกคนเนาะแต่เรื่อง patch นะครับชัวร์แน่นอนนะครับที่กำลังจะเข้ามานะผมก็รอดูได้เลยนะครับผมโอเคซึ่ง patch แรกนะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับผมน่าจะเป็น patch ของสำนักเฮ้าเทียนนะครับผมก็คือของพวกไอคอนต่างๆนะทุกคนนะไอพวกถังเฮ้าพวกทางนู้นทางนี้นะฮะทุกคนเนาะซึ่งมันจะ buff อะไรบ้างนะทุกคนนะมันจะ buff แล้วก็ nerf นะครับผมตัวละครที่อยู่ในสำนักเท่าเทียนหมดเลยนะครับผมทุกตัวละครเลยนะครับผมซึ่งไอ้ถังซานคอนนะครับผมก็จะได้ buff status เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ทักษะวงแหวนที่สี่นะครับผมที่เป็นใส่ของแมงป่องนะทุกคนนะก็จะ buff ขึ้นมาเองนะครับผมประมาณนี้เลยและถังเฮ้านะครับผมตัวละครถังเฮ้านะครับผมตัวละครตัวนี้เลยนะฮะก็จะโดน nerf นะครับผมเรื่อง status ต่างๆนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ และทักษะนะครับผมแมงป่องสองแล้วก็เสือที่สี่นะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วครับว่าอะไรแมงป่องสองอะไรเสือสี่วะเข้าใจง่ายๆผมก็คือการที่เราใส่วงแหวนตามตำแหน่งนะครับผมอย่างเช่นอันนี้ถ้าเราใส่แมงป่องสองนะครับก็จะโดน nerf นะครับผมในเรื่อง skill ต่างๆนะครับซึ่งพี่เขาไม่ได้บอกนะครับว่ามันโดน nerf อะไรบ้างนะครับผมโอเคประมาณนั้นเนาะวงแหวนที่สี่นะครับถ้าเราใส่เสือใช่ไหมทุกคนเราก็จะโดน nerf นะครับผมเรื่อง skill ต่างๆนะทุกคนเนาะก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่า nerf อะไรบ้างนั่นเองนะฮะแต่ก็ถือว่า nerf ละกันเนาะโอเคก็ใจง่ายผมเพราะว่าตัวละครต่างๆนะครับมันใส่วงแหวนได้อย่างละสองแบบนะทุกคนนะถ้าใครยังไม่ดูคลิปผมก็ไปดูที่มุมขวาเลยนะครับในการใส่วงแหวนแต่ละตัวเนาะทุกคนเนาะโอเคต่อไปผมถังเย่หัวนะครับถังเย่หัวคืออาถังซานนะทุกคนนะก็คือตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับผมจะ buff status เพิ่มขึ้นนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและจะ buff ทักษะดอกไม้ทั้งหนึ่งและก็สี่นะครับผมประมาณนี้เลยละกันเนาะทำให้น่าจะแบบว่า skill เพิ่มมากขึ้นนะครับผมอะไรต่างๆนะทุกคนเนาะซึ่ง patch ของสำนักข้าวเทียนนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับที่พี่เขาได้พิมพ์ไว้นั่นเองนะครับผมโอเคต่อไปนี่ผมก็จะไป patch ของอาชูราคืนชีพบ้างละกันนะครับผมอาชูราคืนชีพคือตัวละครอะไรที่กำลังเข้ามานะครับก็คือตัวละคร เอส พี ตัวแรกกันเองนะฮะตัวละครถังเชินนั่นเองนะครับผมถ้าผมออกเสียงผิดก็ต้องกราบขอโทษด้วยละกันเนาะเป็นตัวละครตัวแรกเลยนะครับผมที่กำลังเข้ามาใน เอส พี นะทุกคนนะของเกมเลยนะครับผม ซึ่งกิจกรรมที่เข้ามานะครับผมจะเข้าสู่ทวีปโต้หลัวนะครับแล้วก็กิจกรรมนะครับผมไต่หอพิชิตแดนสังหารนะครับผมพิชิตแดนสังหารน่าจะเป็นการที่ได้เคลียร์ละของนะครับผมแล้วก็เอาไปแลกของต่างๆได้นะทุกคนนะแต่ไม่มีแลกตัวละครนะทุกคนเนาะและหลังจากนั้นนะครับก็จะมีตู้ตัวละครตัวนี้เข้ามานะครับผมแล้วก็กิจกรรมไต่หอต่างๆนะทุกคนเนาะประมาณนี้เลยนะครับซึ่ง patch นี้นะครับผม buff ทักษะและ status ของตัวละครเฉินซินนะครับผมระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมตรงก็คือตัวละครตัวนี้นะผมสำหรับเฉินชินนะฮะตัวละครตัวนี้เลยกับปู่กระบี่ของเรานะครับผม buff อะไรนะครับผมก็คือ buff skill ใหม่นะครับผมซึ่ง skill อะไรเขาไม่ได้เจาะลึกมานะครับผมแล้วก็เพิ่ม status damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมบางเหมือนเดิมนะฮะก็คือเอาง่ายๆคือบางเหมือนเดิมคืออะไรก็คือตัวละครตัวนี้นะครับผม damage แรงก็จริงนะครับผมแต่ก็บางเป็นแบบว่าเป็นกระดาษเลยนั่นเองนะครับผมก็คือแบบตายง่ายไปหน่อยนะครับผมแต่เอาความจริงแล้วตัวละครตัวนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเรื่อง damage นะทุกคนเนาะเลยพี่เขาวงเล็บนะครับว่าบางเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับผมต่อไปครับผมพอมาเข้า patch ที่สามนะครับผมก็คือ patch เกาะเทพสมุทรนั่นเองนะครับผมตัวละครที่จะนำทัพมานะครับผมก็คือตัวละครตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะนี่เลยครับผมเป็นตัวละครปัวไซซีนะครับผมตัวละคร เอส พี ตัวที่สองนะครับผมก็คือตัวน่ารักมากๆแล้วก็น่าจะโกงมากๆพอสมควรนะทุกคนเนาะผมก็แนะนำว่าควรมีอย่างยิ่งเลยเป็นแบบว่าโหดมากๆอะไรประมาณนั้นเนาะ ได้ทั้ง sup แล้วก็ได้ทั้ง damage นะครับผมตัวละครตัวนี้ กิจกรรมนะครับผมฝึกเสาเทพสมุทรนะครับผมแล้วก็ตู้ skin ถังเชิญด้วยนะครับผมโอ้โหตู้ skin เป็นยังไงหน้าตา skin เนี่ยผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมเป็นแบบซามูไรนะครับผมยุคเก้าสิบหรือเปล่าเนี่ยอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ buff status สายควบคุมทั้งหมดนะครับผม status สายควบคุมมีตัวอะไรบ้างนะผมก็จะมีตู่กูโปนะครับผมตัวละครตัวนี้นั่นเองนะผมปู่พิษของเรานะฮะเรามีหรือเปล่าวะเนี่ยมันน่าจะไม่มีใช่ไหมโอเคทุกคนมาเรามาหาในนี้แล้วกันนะครับผมเมื่อกี้เราไม่มีตัวนะครับผมก็คือตู่กูโปเลย buff skill ทักษะนะครับผมวงแหวนที่สี่นะครับผมคือแมงมุมนั่นเองนะครับผม buff ให้แรงขึ้นหรือเปล่านี่ยังไม่ทราบนะครับผมแล้วตัวต่อไปนะครับก็คือปีปีตงนะครับผม buff ทักษะวงแหวนที่สี่เหมือนกันนะครับผมของงูนะทุกคนนะตัวต่อไปผมหัวอู่นะครับผมตัวละครไฟเยอร์ของเรานะครับผมก็ buff ทักษะหนึ่งนะครับผมแมงมุมนะฮะต่อไปหูเรียนหน้านะครับผมตัวละครลูกรักผมเหมือนกันนะฮะก็จะ buff นะครับผมทักษะที่สี่นะครับงูและก็ทักษะที่หนึ่งถึงทักษะที่สามนะครับผมเป็นแมงมุมนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะและก็ถังซานจักรพรรดินั่นเองนะครับผมทักษะสี่แล้วก็แมงมุมนั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็จะมีตัวละคร เอส อาร์ ด้วยนะทุกคนนะที่เขาได้ทำการ buff มาเองนะครับผมก็คือตัวละคร เอส อาร์ ตัวน้ำแข็งของเรานะครับผมสเก็ตน้ำแข็งเลยคือคือตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับผมอ่านว่าสุยปิงเอ๋อหรือเปล่านะครับผมประมาณนี้นะฮะสุยปิงเอ๋อนั่นเองนะครับผมทักษะที่หนึ่งงูนั่นเองนะครับผมในการ buff มาเองนะฮะแล้วก็ตัวละครที่โดน nerf นะครับผมก็จะมีตัวละครจูจูชิงนะครับผมโดน nerf เรื่องอะไร nerf status damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะโอ้โหถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะทุกคนนะแล้วก็หมาหงจิ้นนะครับผมที่โดน nerf นะครับผมทักษะที่สี่เสือนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวละครกุยเหมยนะครับผมหรือว่า มารอสูรนั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้นะฮะกุยเหมย nerf อะไรนะครับผม nerf status ทุกอย่างนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอะไรประมาณนั้นเนาะและก็ตัวละครสุดท้ายนะครับผมไต้มู่ไปนะครับผมตัวละครถึก damage นะครับผม nerf ทักษะสี่นะครับผมป่องนั่นเองนะฮะโดยการที่ยั่วยุแล้วก็เจาะก่อนนะครับผมเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครไต้มู่ไปนั่นเองนะครับผม patch ใหญ่ๆนะครับที่โดน nerf หรือว่าโดน buff นะครับก็จะมีสาม patch นี้เลยนั่นเองนะครับผมที่เข้ามาเองนะครับผมสำหรับที่พี่เขาชี้แจงมาเองนะทุกคนเนาะและต่อไปนะผมจะมา patch อีก patch หนึ่งกันบ้างละกันนะครับอันนี้ก็คือ patch ของฉลามแสนงามนะผมตัวละครเสี่ยวไปนั่นเองนะครับผมตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นั่นเองนะฮะที่จะเข้าสู่ทวีปโต้หลัวแล้วก็กิจกรรมสุดยอดสำนักหอแก้วนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีตู้สุ่มเฉพาะเซี่ยวไปนะครับแล้วก็ตู้ skin กุยเหมยแล้วก็เยกวนนั่นเองนะครับผมคือตอนนี้ก็เพิ่งเข้ามาเองนะครับผมสำหรับเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟจีนจะนำไปก่อนของเรานั่นเองนะฮะแต่นี่ก็คือเซิร์ฟไต้หวันนั่นเองนะครับผมหน้าตาคือหล่อเท่แล้วก็เหล่ท่อมากๆนั่นเองนะครับผมแต่ละตัวนั่นเองนะฮะรวมถึงมีกิจกรรมนี้ผมสำนักหอแก้วยิ่งใหญ่นะครับผม skin เฉินซินนั่นเองนะครับผมเฉินซินก็คือตัวละครกระบี่นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการรับนะครับผมก็ต้องเข้าไปเล่นนะครับผม arena เองนะครับผมแค่นั้นเลยนะครับผมก็จะได้เฉินซินมาในครอบครองนั่นเองนะฮะซึ่งก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ patch ทั้งหมดนะครับผมที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยนะครับผมถ้าผมพูดแบบว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยละกันเนาะและถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับเรื่องแบบว่า nerf ทักษะวงแหวนงูแมงป่องเสืออะไรพวกเนี้ยผมก็จะมาบอกให้ละกันนะครับผมอย่างเช่นตัวละครตีหมูนะครับผมก็จะมีแมงป่องแล้วก็เสือนะครับที่ใส่ได้ในแต่ละทักษะนะครับผมสี่ทักษะนั่นเองนะฮะรวมถึงทักษะของตัวละครปีกนะครับผมก็จะใส่ได้ทั้งสองอย่างเหมือนกันนะครับก็คือปีกนะครับผมแล้วก็วงแหวนแมลงนั่นเองนะทุกคนนะนี่ผมขอเรียกว่าแมลงแล้วกันนะครับผมและก็ต่อไปนะผมก็คือตัวละครตัวย่าเองนะครับผมตัวย่าก็จะมีแมงมุมนะครับผมแล้วก็งูนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับคร่าวๆนะครับผมสำหรับวงแหวนต่างๆนั่นเองนะฮะซึ่งวงแหวนที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับมันต้องเปิดตามเลเวลนะทุกคนนะก็ง่ายๆผมในการที่ฟาร์มนะผมก็ฟาร์มเหมือนกับวงแหวนอื่นๆเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่หลินมากๆนะครับผมที่การบอกนะครับผมแล้วก็ให้ยืมนะครับผมในการที่ยืมข้อมูลต่างๆมาในการทำคลิปนั่นเองนะครับผมก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมแล้วก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาบอกคร่าวๆให้ละกันนะครับผมทุกคนเนาะและเจอกันนะผมในคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.